เอ้า ตรงไหนอะ ลืม แจ็คทำอะไรไปเรียกเพื่อนไปช่วย เพื่อนเขาเอ้ยชิบชิบชิบ
โดดลงมาแล้ว เอ้ยยัง
หูเจ็บหนักอะน่าโดนหัว
จบแล้วดาว
โอ้โหยโอ้โห แจ่มแจ่มบอกเลยว่าสนุกนะครับสองสองตี้เต็มเต็มเลยเต็มตีน ออน ระวังไอ้จ้อย หลังจะแตกโดนหวายลงนะครับ
บอกว่าไม่ผมไม่บอกว่าไม่ผมไม่
โอ้ผมเจอหนึ่งที่ใหญ่ๆเลย ใหญ่ๆเลย
น้องเขาบอกว่าไม่ไม่ดีนะครับ มีแต่กระทะนี่นะกูจะเอาอะไรไปสู้วะ ชิบหาย
อย่างน้อยผมก็อายุสิบสี่แล้วนะ
แน่เป็นไง
ไม่ได้ถาม
อย่างน้อยผมก็ใช้เด็กชายอยู่นะฮะ <laughs> เฮ้ยอย่าไปคิดมากน้อง
ที่เบอร์สี่เขาเกลียดเด็กจริง
ตายเหรอตาย
เอาแล้วเดินรอบบ้านเลยมีปืนเดียวด้วย ลูกซองพันเมตรมึงรู้จักไหมมึงขึ้นบ่ามึงขึ้นบ่า มีแต่คนใช้ลูกซองนะครับ แม่แม่แม่เขาบ้านนี้รับรอง อาจารย์เอ๋ เพื่อนเขาน่าจะอยู่แถวนี้นะครับ อยู่เป้าไม่รู้นะ แต่ว่า มาแล้วมาแล้วเพื่อนเขาวิ่งมาแล้ว รู้จักเสียงวิ่งไหมครับ แม่แม่ลูกซองเหมือนกัน ลูกซองนายไม่ค่อยมีมาตรฐานเข้าใจไหม ลูกซองนี้สิมาตรฐาน มาตรฐานลูกซองเข้าใจ เข้าใจต้องกระโดดยิงเวลาใช้ลูกซองอ่ะมัน ธรรมดาไป ตายยังอ่ะตัวนั้นอ่ะไอ้จ้อย มันจะวัดลูกซองเราเนี่ยครับ มีลูกซองก็เอาวะ ใจเอ๋ใจเอ๋ใจเอ๋ เน่หมดตี เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเกือบปิดประตูสิครับ เดี๋ยวหาปืนก่อน กี้มันยิงทางนี้แหละเอาดูไง อย่าอย่าอ๋อมันมีสองตีนี่หว่าลืมไปสองตีใหญ่นะครับ มาอะไรไม่รู้จักลูกซองพันเมตรซะละ ไม่ใช่คนละ เนาะเป็นไงทีมงานคุณภาพ หมอเขาแนะนำซะเวลาเล่นโทรศัพท์อะนะครับให้ใส่ตลอดนะครับ พี่พี่พี่ก็เป็นด้วยสายตาสายตาเอียงนิดนึงเองหกสิบเท่าไหร่นี่แหละมั้ง
หมอเขาแนะนำไม่ให้เล่นครับ
อาจจะ ใครถามเนี่ยใครถามเนี่ยฮะ โหแนะนำนะครับ
ผมมีระเบิดอยู่แปดลูก
เนี่ยมีการข่มขู่กันนะครับ
ตอนไหน
มีการข่มขู่ด้วยมีระเบิดอยู่แปดลูก เฮ้ย
ได้แม็กเอแม็กเทพยัง
อุ้ย จะได้ยินเสียงเดินนะครับเนี่ยเหมือนจะไม่รู้ตัวครับ
ล้อเล่นล้อเล่น
แมว
เอาสองตัวแล้วกัน
อยู่ไหนวะ เอาติดดีกว่าเดี๋ยวว่าโล่งเอา เยอะๆระวังเยอะๆโอ้ชิบหายเหลือตัวเดียว ไม่น่ารอดแล้วผมอะ
เอาล้มสิ
เอาเอาดอกมาช่วย
ล้มไปสิ
ดอกมันเหลือตัวเดียวดอกเอามันเหลือตัวเดียวชิบหายมันเทิงแล้วมึงเอ้ย
เอาล้มอีกดิ
Help me please ช่วยกูก่อนได้ไหม โอ้โหคนในทีมกูมีน้ำใจมากเลยไปเออน้องไปเราไปหาที่มุดที่ตายกันเถอะจริงๆเราอยากตายตรงไหนนะครับ
ต้องไปดาว
จอน จอน จอนมึงหยุดยิงก่อน ช่วยกูก่อนจบแล้วชีวิต ไม่ทันเออตายกูตาย เนี่ยดูมึงไปช่วยจังหวะสุดท้ายเนี่ยนะ
ทุกคนเดียวกันหรือเปล่า
เนี่ยเกือบตายเนี่ยไอ้ดีไม่
นั่นไง
ไม่ทิ้งเกาะเลย เหมือนจะทิ้งทิ้งเกาะเลยนะครับ ไปดีกว่า ปุ้นปุ้นโอ้โหน้ำมันเต็ม นั่น แสดงว่าเจ๋งจริง
เอาจอดสิจอดสิเอาจอดสิ
แสดงว่าเจ๋งจริงครับบอกเลย
ไปจอดตรงต้นไม้อะ
จอดอะไรตรงกลางๆโล่งๆเลยครับผม ลงสิครับ
เกือบตาย
ดิ
เกือบตาย คนขับเกือบตายนะครับ โอ้ยหัวแตก มันมาแล้ว
จอดเลย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วด้วยมาแล้วด้วยระวัง ช่วยเพื่อนก่อน จอนมันเอามันตายแล้ว
ตึกเหรอ
เอ้ยเห็นละเห็นละจะเอาใช่ไหม บอกเราว่าอย่าแซวตี้เนี้ยนรกชัดๆ เหมือนจะมีนะเดี๋ยวได้เห็นปิดประตูอยู่ ปั๊มยาดีกว่า จริงๆแล้วปั๊มยาก่อนเถอะ มีแน่นอนครับ นั่นไงนั่นไง ลองโผล่หน้าไปให้เขาดูดิ ฮัลโหลกูมาแล้ว ผมไม่กล้าออกมาหรอกผมว่า <laughs> เขาเขาเห็นเราแล้วอะ ตึกนี้ก็มีแกได้ยินเสียงแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ นั่นไง มีไม่มีไม่รู้ว่าโผล่หัวไปละ
ข้างหลังมันอยู่ตรงไหน
ไปจุ๊บจุ๊บ
ไม่รู้ตรง
สองตัวเลยอะ ไม่ได้สองตัวอีหมวกเราจะแตกแล้วโดนนัดเดียวน่าจะไม่รอดนะครับ เขานั่งอยู่เนาะ
เรียนต่อ
เอ้า ตรงไหนอะ ลืม ตั้งทำอะไรไปเรียกเพื่อนไปช่วย เพื่อนเขาเอ้ยชิบชิบชิบ
ตกลงมาแล้ว เอ้ยยัง
หูเจ็บหนักอะน่าโดนหัว
จบแล้วดาว
โดนหัวน่าจะเจ็บหนักนะครับมีระเบิดด้วย เดี๋ยวเราไปดีกว่า เขาน่าจะไปช่วยเพื่อนแหละเดี๋ยวรอรออยู่แถวนี้แหละ เนี่ย นะครับตรงผมมีตัวหนึ่งนะทุกคน
นอนอยู่บนดาดฟ้า
เดี๋ยวต้องเจอ เอ เค ในตำนานนะครับ
อยู่ปาระเบิดนะอย่าเพิ่ง
แม่ตายไปแล้ว เฮ้ยมันยิงเพื่อเราเหรอ เฮ้ย มีอีกเหรอมีอีกจริงเหรอ โอเคครับผมตายหมดแล้วนะไม่รู้ว่าข้างนอกมีอีกไหมนะครับแต่ว่า เราเก็บไปตีหนึ่งแล้ว
พี่ไปคนเดียวระวังโดนเครื่องบินทิ้งระเบิดนะ
เออกูยิ่งสวยๆอยู่เนาะ ใครมีสโคปไกลๆไหมอะใครมีสโคปสี่ปะ ดูมันยิงกันแล้วอิจฉา
ขวาเรา
น่าจะเป็น
ผมมีหรือต้องใช้
กูมีสโคปแปดแต่ใช้อะ
โอเคครับ ไม่ <laughs> เป็นไรครับ เมื่อกี้มันยิงใช่ปะขวาปะ ตามเสียงไปทุกคน
หน้าหมีนะ
นอนอยู่เห็น ไหน
แหน่ลงอุ้ย อุ้ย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 รถรถกู
มันแอบอยู่ตรงหินเนี่ย
ตายวะผมไม่ตายเหรอตายตายตาย นึกว่าไม่ตายเลยครับ เยอะจังอะ เพื่อนเราน่าจะคิวไปเอา เอา ชิบหาย
อะไร
หลังเขาตรงผมเร็วเร็วเร็ว ทำไมต้องกลัวเนี่ย แด่แบ มึงยิงกดกูขนาดนั้นมึงคานหนีเลยเหรอ
นี่ไง
นี่ครับเขาน่าจะตายแล้วล่ะ
ครับ
มันจะได้ยินเสียงอยู่วะ ระวังข้างหลังอีกนะระแวงตูดแล้วตอนนี้
หกสามไม่แตกอ่ะ
เฮ้ยเกาะผมแตกเลยนี่ว่ะ หมวกสามยังไม่แตกเลยละ
เบอร์สามขอแรกผมแปดได้ไหมไม่ถนัด
เดี๋ยวเราจะเอาหมวกสามกันดีกว่า
สาม
หมวกสาม หมวกสาม กูขอเถอะ
สาม
โอ้โหจบเลย นี่ครับทั้งชุดทั้งอะไรไม่มีให้เราเลย
เอาอาร์ พี จี มาแลกดิ
ไอ้นี่มันโดนเรายิงตายไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ
ได้
ยังไม่เข็ดใช่ไหม พี่แกไม่เข็ดนะครับ
สาม
โอ้ ทำไม สวยสวยสวย กูนี่ภาระทีมจริง ฮะ อาร์ พี จี อีกแล้วใช่เหรอ อาร์ พี จี เหรอ นี่ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่าน้อง ไอ้นี่มันตายอย่างสรุปมันตายอย่างเดียว ตายยากกันจังนะพวกมึงเนี่ยฮะ เออเฮล ตายยากกันจังใช่ไหม ยิงไปตั้งนานแล้วขอชุดหน่อยดิโอ้แจมแจม ขอชุดมึงไม่ให้กูเลย มีชุดไหม เฮ้ยเฮ้ย โอ้นึกว่าเอาเอง
โอ้ยในบ้านข้างหน้าร้อยกว่าตัว
ร้อยกว่าตัว ร้อยกว่าตัวกูดีก่อนแล้วกัน มีแต่หมวกสามนะครับเราต้องเอาหัวรับเนาะเวลายิงต้องเอียงอย่างเดียวนะครับ นี่ครับอย่าไปเอาตัวเข้านี่ครับ แม่งตัวไม่มีเกาะเลยครับ ข้างหน้าร้อยกว่าตัว ไปดูก่อนตรงไหนวะอยากเห็นสงครามเดือดครับสิบสามคนสุดท้ายนะครับจังหวะนี้ นั่นแย่ยิงอยู่ในบ้านขี้โกงนะครับ ต้องชาร์จ ถึงจะอยู่นอกวงเราก็เข้าครับ เรามันภาระทีม ผมว่าไม่ควรว่ะจริงเกาะไม่มี เอาสิหาย คือจะมาเห็นมันอยู่ตรงมันไม่เห็นเราอะ เดี๋ยวดูน้องน้องมีบนบ้านมี เจ็บเจ็บเจ็บหนัก อยากไม่รู้ตัวว่าจะโดนแล้วเอ้ยระเบิดปืนระเบิด มีชุดไหมอะโอ้ไม่มีชุดอีกอะ
ไอ้สอง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีชุดให้เราเลยอะ ชิบหายชุดไม่มี
ชั้นล่างมีเวลหนึ่งครับ
ข้างล่างมีศัตรูครับด็อก เอ้า โอ้โหหมวกเบอร์สาม ชุดอะ เอาชิบหายเวรกรรมอะไรของกูเนี่ย ชุดไม่มี น้องชุดเวลหนึ่งอยู่ไหน ไม่ทันแล้วครับเหมือนจะวงบีบนะครับ เวรกรรมอะไรของเราไม่รู้
อยู่ในบ้าน
ไม่ทันแล้วน้องวงมา มาก่อนมาก่อน เวรกรรมอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวชุดไม่มี นี่มันไม่ใส่ชุดกันเลยใช่ไหมเนี่ยดูดิเกาะไม่มีครับ อ๋อฝั่งนู้นยิงฝั่งนู้นยิง เดี๋ยวสามครับไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว เน่ หมดสินะหมดสินะ ไม่เหลือแล้วล่ะทีมได้อะ น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่อยู่ในบ้านหรอกผมว่า
ผมยิงน็อกไปสองแล้วในบ้านอ่ะ
อยู่ไหนอะ อยู่ไหน แสบตา เหมือนจะไม่ได้อยู่ในบ้านนะ เอาไม่ใช่ละไม่ใช่ละ หยิบโอ้เอาแล้ววะ คือสิครับรออะไรครับ แบคือสิครับรออะไรเลยครับ <laughs> โอ้ หมดเลยนะฮะสวยงามเลย นั่งเรียงกัน